ตอนนี้นะคะเรากำลังป้อนแตงโมให้คุณยายแสงดาวอยู่นะคะ เป็นคะแนนจากแม่ๆนะคะ ที่เติมเข้ามาช่วยพวกเรานะคะ พี่ใจดี4ท่านด้วยกันนะคะ มีพี่แป้งนะคะ พี่มิชิโยะนะคะ พี่เหมียวนะคะ แล้วก็พี่ยูรินะคะ เติมคะแนนเข้ามาช่วยครอบครัวก้าวช้างกินนารีเรานะคะ ป้อนน้องช้าง6เชือกที่เหลือนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราป้อนให้น้องช้าง3เชือกเรียบร้อยแล้วนะคะ3เชือกเมื่อวานนะคะ ก็จะมีน้องจันเจ้านะคะ น้องมีนาแล้วก็คุณยายน้องพลอยนะคะ วันนี้6เชือกที่เหลือนะคะ ก็จะมีน้องเลนนี่ ยายบัวทองนะคะ ยายจัสมิน น้องจิมมี่นะคะ แล้วก็ยายออกัส แล้วก็ยายแสงดาวนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงเชือกสุดท้ายแล้วนะคะ เชือกที่6แล้วคุณยายแสงดาวนะคะ คุณยายแสงดาวก็จะได้36ชิ้นนะคะ วันนี้ได้กินผลไม้นะคะ ได้กินแตงโมนะคะ ตอนอากาศร้อนๆตอนกลางวันเลยนะคะ เย็นชื่นใจเลยนะคะ อร่อยกันทีเดียวเลยนะคะ วันนี้ ฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ ช่วยอุดหนุนผลไม้ครอบครัวก้าวช้างกินนารีเราด้วยนะคะ น้องช้างจะได้กินผลไม้หวานๆกันนะคะ แม่ควานก็จะได้มีรายได้นะคะ ไปซื้อต้นสับปะรดให้น้องช้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ตอนเย็นนะคะ เย็นนี้ฝากอุดหนุนผลไม้น้องช้างเราด้วยนะคะ ไลฟ์สดนะคะ เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ฝากติดตามเพจก้าวช้างกินนารีให้พวกเราด้วยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศที่ภูเก็ตตอนกลางวันนะคะ อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ระหว่างวันนะคะ คุณยายเราก็จะกินต้นสับปะรดนะคะ ที่พ่อควานนะคะ ไปหามาให้นะคะ ไปจัดซื้อมาให้นะคะ แล้วก็กินต้นหญ้านะคะ วันนี้ดีหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ พ่อควานได้ข้าวโพดมาบ้างนะคะ เป็นต้นข้าวโพดนะคะ น้องช้างก็พอได้กินนะคะ กินผสมกันไปนะคะ น้องช้างจะได้อิ่มท้องนะคะ แล้ววันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ ได้แตงโมหวานๆนะคะ ผลไม้นะคะ ก็เหมือนของหวานนะคะ วันนี้ได้กินของหวานนะคะ ทุกวันจะได้กินของคาวนะคะ ของคาวก็คือต้นหญ้าต้นสับปะรดแบบนี้นะคะ วันนี้ดีนะคะ ได้กินของหวานตอนกลางวันนะคะ คุณยายขออนุญาตเคี้ยวก่อนนะคะ ขอเวลาเคี้ยวก่อน ยายแสงดาวบอกว่า36ชิ้นก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ยายแสงดาวชอบให้ป้อนนะคะ ให้ป้อนใส่ปากเลย แตงโมเราลูกโตๆกันเลยนะคะ ผ่ามาให้แม่ๆนะคะ ก็ผ่าได้6ชิ้นนะคะ1ลูกนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้ว หมดแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เติมคะแนนเข้ามาช่วยครอบครัวก้าวช้างกินนารีของพวกเรานะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ป้อนน้องช้างให้กันครบแล้วนะคะ ครบกันทั้ง6เชือกแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้นะคะ ผลบุญนะคะ ที่แม่ๆได้ทำในครั้งนี้นะคะ ส่งผลนะคะ ให้ได้เงินได้ทองกลับไปเยอะๆเลยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ให้ได้โชคก้อนใหญ่ๆตัวโตๆนะคะ ตัวเท่าน้องช้างเลยนะคะ ร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปอีกนะคะ ตอนเย็นฝากอุดหนุนผลไม้น้องช้างเราด้วยนะคะ เติมคะแนนกันเข้ามาได้เลยนะคะ พวกเราก็พร้อมที่จะป้อนน้องช้างให้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ พวกเราต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่นะคะ ฝากเข้ามาอุดหนุนผลไม้น้องช้างเราด้วยนะคะ